สวัสดีค่ะ 1 วันก่อนที่แนนจะเดินทางไปหัวหินค่ะ ตื่นแต่เช้าได้เวลา6โมงกว่าๆก็เดินไปที่ตลาดพุ่มพวงอีกเช่นเคย ตลาดสดเคลื่อนที่ในซอยค่ะ สั่งแม่ค้าว่าให้เอาผักขี้เหล็กมาให้ ได้แต่ยอดอ่อนๆมาเลยค่ะ แนนต้มสองน้ำแล้วก็แกงใส่หอยขมนะคะ ไม่มีข้าวเบือค่ะ เพราะว่าแนนไม่มีข้าวเหนียว ก็เลยใส่โจ๊กสำเร็จรูปค่ะ1ซองปรุงทุกอย่างเสร็จสรรพใส่หอยลงไปแล้วก็เติมผักเลยค่ะทุกคน ต้นหอมผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักค่ะ พอเย็นก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่ช่อง freezer ไว้ค่ะ มาถึงได้มา3ถุงค่ะ แนนมาถึงหัวหินเมื่อเช้าค่ะ แล้วก็ช่วงเที่ยงพี่มดก็มารับมาทานอาหารเที่ยงกัน แล้วก็ให้แกงไปค่ะ เสร็จสรรพเจ้าบ้านก็ค่ะ พาเดินทางไปที่ตลาดไดโนเสาร์ ตลาดนี้มาทีไรก็ต้องห้ามพลาดนะคะ ครั้งที่แล้วได้มาปรางไปค่ะ ครั้งนี้ก็ติดใจมาจัดราคาเขาก็แพงขึ้นค่ะพ่อค้าบอกว่าเขาใกล้จะหมดฤดูแล้วสองคนได้มา5โลค่ะ หวานหวานค่ะทุกคนรสชาติคือดีมาก จ่ายเสร็จก็เดินต่อค่ะ คุยกันว่าปีนี้ยังไม่ได้ทานทุเรียนเลยเผอิญเผอิญเผอิญหรือตั้งใจมีทุเรียนอีกหนึ่งร้านค่ะในตลาด บอกแม่ค้าบอกว่าเอาลูกเล็กๆ เอากรอบนอกนุ่มในก็ได้มา1ลูกค่ะ300กว่าบาทกิโลละ200ค่ะ ซื้อเสร็จก็ยืนจัดกันตรงนี้เลยค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์ให้ร้านทุเรียนตรงนี้เลย ได้ดั่งใจมากค่ะ แต่ก็ยังไม่100%นะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอร้านอื่นเดี๋ยวต้องลองใหม่ค่ะ กลับโรงแรมแล้วค่ะ